ฮัลโหลเธอ นี่หิวข้าวจ้ะเธอ มื้อเย็นนี้วันนี้ฉันก็ไปทำงานมาเสร็จแล้วฉันก็นี่เลยจ้ะ เธอสั่งเลยจ้ะ เจริญแกง เจริญแกงจะไม่ใช่เจริญแกงนะ <laughs> เธอเจริญแกง Delivery จ้ะเธอจ้ะ ก็นี่ฉันก็สั่งมาเพราะหิวมากนี่เธอมาถึงปั๊บ ถึงเลยจ้ะเธอ 3 ทุ่มปั๊บฉันก็เลยรีบแกะกินนี่กินกันอย่างนี้เลยกินกับกล่องไปเลยเธอ เขาบอกว่าเธอนี่น่ากินมากฉันอยากกินข้าวแกงอ่ะเธอเข้าใจป่ะพอมาถึงปั๊บฉันก็ต้องสั่งวันนี้ฉันสั่งข้าวต้อง4 กล่องอ่ะเธอคือเยอะมากเพราะฉันหิวจ้ะเธอจ๋านี่อ่ะกับข้าวนะเธอนี่ดูสินี่เธอดูนี่นี่อันนี้คือแกงเขียวหวานนะจ๊ะเธอคือแบบแกงเขียวหวานเสร็จอันนี้คือแกงคั่วหอยขมที่แบบแกฉันชอบมากเลยเธอฉันจะบอกให้อ่ะฉันพูดคำว่าแกเมื่อกี้ <laughs> เธอ นี่ไข่พะโล้จ้ะเธอไข่พะโล้หมูสามชั้นนะตุ๋นกันอย่างดีและอันนี้ก็คือแบบว่าแกงเทโพเธอฉันกินซ้ำๆอย่างเงี้ยจ้ะเธอจ๋าและนี่อันนี้ค่ะเธอกล่องอันนี้กล่องนี้จ้ะกระป๋องนี้คือแบบว่าหน่อไม้ผัดไก่เธอคือแบบ ฉ่ำอะเธอผัดไก่ฉ่ำมากคือเป็นคนชอบกินอาหารประเภทอย่างนี้อยู่แล้วเธอและนี่อีกล่องน้อยนี่ก็คือนี่จ้ะเธอนี่จ้ะปลาสลิดสั่งมาตัวเดียว <laughs> เธอสั่งมาตัวเดียวจ้ะเธอจ๋าสั่งมาตัวเดียวเธอแล้วก็ที่สำคัญคือเธอนี่เธออย่าลืมเลยจ้ะเธอเจริญแกงหิวเมื่อไหร่เธอก็สั่งมาเลยจ้ะเธออ่ะพร้อมตอนนี้ฉันก็เริ่มละนี่ ฉันก็ราดพริกตามสูตรฉันนะเธอเข้าใจปะฉันกินอะไรก็ตามฉันข้าวแกงต้องราดพริกนะเธอเธอว่ามะมันคือแบบของคู่บ้านคู่เมืองแล้วล่ะ <laughs> เธอ ข้าวแกงจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าเนาะฉันว่าต้องเป็นค่ะเพราะเป็นอาหารที่แบบอร่อยฝรั่งชอบกินมากๆเลย <laughs> เธอนี่เธอจะก็กินด้วยแกงเทโพนี่เธออร่อยมากแกงเทโพคือแบบเธอฉันพูดเลยนะพริกน้ำปลาของประเทศไทยนี่ควรจะเป็นแบบว่าหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่จะแบบว่าไปแทน แบบว่าสู้กับฝรั่งได้เธอแล้วต่อไปก็คือกินอันนี้จะเธอนี่หน่อไม้เธอหน่อไม้ผัดกับไก่ เธอเขาใส่พริกเหลืองด้วยอร่อยมากอ่ะผัดคือแบบอร่อยนัวมากอ่ะเธออ่ะต่อไปนะเธอแกงขี้เหล็กอ๋อไม่ใช่ขี้เหล็กเธอพูดผิดจ้ะเธอแกงหอยขมจ้ะเธอจ้ะโอ้ตายละคราวหน้าฉันต้องสั่งแกงขี้เหล็กมากินนะแกงเธอดูสิอะไรนี่ติดปากติดคอไปหมด <laughs> เธอแต่ว่าอันนี้เธอแกงคั่วหอยขมคือเธอ หอยตัวตัวเป็นๆอร่อยมากตัวใหญ่มากเธอหอยขมเขาคือเขาให้หอยเยอะมากเลยปกติจะไปกินที่อื่นนะหอยจะให้น้อยใช่ป่ะแต่นี่คือฉันต้องเบิ้ลแล้วล่ะเธอดูสิแล้วแบบฉ่ำมันเข้มข้นมากเธออันนี้ฉันพูดเลยนะเธอ การกินข้าวแกงที่บ้านนี่บางทีมันก็มีความสุขนะเธอว่ามาทำงานเหนื่อยๆนะกลับมากินข้าวแกงนี่มันคือฉ่ำชื่นมากและอันนี้ค่ะเธอสิ่งที่รอคอยท้องฉันรอคอยสิ่งนี้จ้ะเธอ นี่ไข่พะโล้เธอไข่พะโล้อันนี้คือแบบเธอต้อง เจาะไข่พะโล้นี่มันเธอ ดีจริง ๆ ชื่นใจอะเธอ ไข่พะโล้แต่ไม่ได้เราจะต้องเติม นี่จ้ะเธอ หมูสามชั้นจ้ะเข้าไปในไข่พะโล้กับน้ำพะโล้เธอ แล้วยังไม่หยุดพริกจ้ะเธอ ไข่พะโล้ต้องกินกับพริกเธอ อันนี้คือที่สุดเธอคำนี้ฉันกินให้พวกเธอนะจ๊ะคืนนี้ <laughs> เธอมันอร่อยมาก เธอ คือคำนี้มันคือ อื้อหือเธอบอกเลยนะเธอข้าวแกงนี่มันคือเธอ ใครคิดถึงฉันใครรักฉันกินข้าวแกงคิดถึงฉันนะเธอกินแล้วเรียกตือนะ <laughs> เธอนี่คือแบบว่า แกงเขียวหวาน เธอแกงเขียวหวาน อือหือ หมูก้อนเธอ อร่อยมาก เธอฉันพูดได้เลยว่าร้านเนี้ยเจริญแกงยังไงฉันก็รักเจริญแกงเธอ สั่งเลยนะ Delivery กินใครอยากกินกินไปจ้ะเธอ แต่ที่แน่ๆฉันเนี่ยมื้อนี้ฉันฟินเธอทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์ได้กินมื้อนี้อร่อยตบมือจ้ะเออเธอ ฉันนี่ลืมไปเธอ เดี๋ยวก่อนนะเธอชี้อาหารหมดเนี่ย ฉันเข้าใจ เธอลืมกินอันนึงจ้ะเธอ นี่จ้ะเธอ อันนี้จ้ะเธอ นี่ <laughs> ปลาสลิดลืมชิมให้เขากินเธอบาย